โอเค
มึงเริ่ม
สวยๆงามๆ ตำปูมาหน้า โอ้ ฮะ อะไรดี คุณได้อะไร ขนมนี่ก็ ไหนดูสิคะไหนแม่จ๋าดูสิ
เดี๋ยวตาม
ขนมนี่ก็
ใส่แซ่บๆหน่อย
สวยๆงามๆ โอ้สวยๆ อะไรดี คุณได้อะไร หาข้าวกินอยู่ยังไม่ได้เลยค่ะ รอสักครู่ สักครู่ เอาข้าวเหนียวกับมองอะไรคะ อ้าวตัวเอง มองตัวเอง ดีชอบใจ
กินแต่ตรงนี้เนาะ
ปลากินปลาดีที่สุดนะกินปลากินปลา คุณนายจะกินอะไรคุณนาย ฮะ
ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไหมไม่ไม่ไม่เอาข้าวสวยดีกว่าไม่อยากกิน
เอาข้าวผัด
โอ้สวยๆงาม โอเค งาม สวยๆงามๆ ปลากินปลาดีที่สุดนะกินปลากินปลา หาข้าวกินอยู่ยังไม่ได้เลยค่ะ รอสักครู่ สักครู่ ไหนดูสิคะไหนแม่จ๋าดูสิ โอ้สวยๆ ข้าวเหนียวกระติบเล็ก เป็นหลักกินปลา กินปลาดีที่สุดเลยจ้ะ แต่น้องบอกจะกิน
ว่าจะกินแบบนี้ แบบนี้
หา ข้าวกินอยู่ยังไม่ได้เลยค่ะ รอสักครู่ สักครู่ หิวหากินข้าว ได้ยัง น้องอะไรโอเคตุนน่ากินจังเลยลูกพี่ตุนเนี่ยนะน่ากินจังเลยคืออะไรอ่ะ บิงซูผลไม้รวม บิงซูผลไม้ อะไร เป็นหลักกินปลา กินปลาดีที่สุดเลยจ้ะ แต่น้องบอกจะกิน
ว่าจะกินแบบนี้ แบบนี้
เป็นหลักกินปลา กินปลาดีที่สุดเลยจ้ะ แต่น้องบอกจะกิน
ว่าจะกินแบบนี้ แบบนี้
ข้าวเหนียวกระติบเล็ก คุณนายจะกินอะไรคุณนาย ฮะ ข้าวเหนียวไหมไม่ไม่ไม่เอาข้าวสวยดีกว่าไม่อยากกิน ตำปูมาม่า โอเค ฮะ ขนมนี่ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรกิน <laughs> หาเมนูอยู่เดี๋ยวคอยดูนะคะ <laughs> หิวหากินข้าว ได้ยัง น้องอะไร หาข้าวกินอยู่ยังไม่ได้เลยค่ะ รอสักครู่ สักครู่ ไหนดูสิคะไหนแม่จ๋าดูสิ
เสือตำ
สวยๆ
ข้าวผัดกุ้งข้าวไข่เจียว
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งก็ได้กล่องหนึ่งข้าวเหนียวกระติบหนึ่งข้าวเหนียวกระติบเล็ก ตำปูมาหน้า โอ้
ฮะ ไก่แซ่บๆนะ
สวยๆงามๆ
ข้าวผัดกุ้งข้าวไข่เจียว
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งก็ได้กล่องหนึ่งข้าวเหนียวกระติบหนึ่งข้าวเหนียวกระติบเล็ก เป็นหลักกินผักกินปลาดีคือดีที่สุดเลยจ้ะ แต่น้องบอกจะกิน
ว่าจะกินแบบไหน แบบนี้ เพิ่งเริ่ม
คุณนายจะกินอะไรคุณนาย ฮะ ข้าวเหนียวไหมไม่เหรอข้าวสวยดีกว่าไม่อยากกิน ตำปูมาหน้า โอ้
ฮะ
ข้าวเหนียวกระติบเล็กมองอะไรคะ อ้าวตัวเอง มองตัวเอง <laughs> ยิ้มชอบใจ โอเคตุนน่ากินจังเลยลูกพี่ตุนเนี่ยนะน่ากินจังเลยคืออะไรอ่ะ บิงซูผลไม้รวม บิงซูผลไม้ดูข้างก่อนมีแต่อะไรน่ากินทั้งนั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรกิน <laughs> หาเมนูอยู่เดี๋ยวคอยดูนะคะ รวม อะไรดี พี่ตุนได้อะไร เป็นหลักกินผักกินปลาดีคือดีที่สุดเลยจ้ะ แต่น้องบอกจะกิน
ว่าจะกินแบบไหน แบบนี้
ข้าวเหนียวกระติบเล็ก
มึงเริ่ม
โอเค
เริ่มอย่างเดียว
โอเคตุนน่ากินจังเลยลูกพี่ตุนเนี่ยนะน่ากินจังเลยคืออะไรอ่ะ บิงซูผลไม้รวม บิงซูผลไม้ หิวหากินข้าว ได้ยัง น้องอะไรดูข้าวก่อนมีแต่อะไรน่ากินทั้งนั้น เนี่ย เอาข้าวเหนียวกับมองอะไรคะ อ้าวตัวเอง มองตัวเอง ยิ้มชอบใจ
มันกินแต่มูนี้เนาะ
ปลากินปลาดีที่สุดนะกินปลากินปลาเป็นธรรมดา
ใช่แซ่บๆหน่อย